มาที่อีกเรื่องครับท่านผู้ชมฮะการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนกันนะครับโดยกลุ่มบริษัท
ครับ ครับ
ที เอ พี ก็ยืนหยัดส่งเสริมด้านการศึกษา มอบทุนน้ำใจ ที เอ พี ต่อเนื่องเป็นปีที่สิบแล้วครับโดยกลุ่มบริษัท ที เอ พี เดินหน้าสนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่เยาวชนในชุมชนรอบโรงงาน สานต่อโครงการทุนน้ำใจ ที เอ พี เป็นปีที่สิบครับมอบทุนการศึกษาแบบต่อเนื่องให้แก่เยาวชนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับอุดมศึกษาเลยนะครับที่มีความประพฤติและผลการเรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์ในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีจำนวน ห้าสิบสี่ ทุนด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนรอบโรงงานภายใต้กลยุทธ์ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน Build a Better World ผ่านการส่งเสริมด้านการศึกษาของเยาวชนครับ โครงการทุนน้ำใจ ที เอ พี เป็นการมอบทุนการศึกษาแบบต่อเนื่องโดยพิจารณามอบทุนให้แก่เยาวชนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับอุดมศึกษาที่มีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ ในทุกๆปีหรือว่าจะเป็นเยาวชนที่มีความสามารถเป็นตัวอย่างที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ชุมชนและหากเยาวชนสามารถรักษาเกรดเฉลี่ยเอาไว้ได้นะครับก็จะได้รับทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปีจนถึงจบปริญญาตรีเลยครับ โดยในปี สองห้าหกสาม นี้ก็เรียกว่าครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการก่อตั้งกลุ่มบริษัท ที เอ พี นะครับทางบริษัทจึงได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนในตำบลไทรใหญ่จำนวน ยี่สิบห้า ทุน แล้วก็ตำบลราชนิยมจำนวน ยี่สิบเก้า ทุน รวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ ทุนครับ
กลุ่มบริษัท ที เอ พี ของเรานะฮะก็ มีความเชื่อมั่นเป็นอย่างสูงว่า ในหลักการที่ว่าการศึกษาคือรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพ ให้กับสังคมแล้วก็ทำให้สังคมเจริญเติบโตในลักษณะที่ยั่งยืน ในระยะยาวการพัฒนา คุณภาพชีวิตของชุมชนรอบข้างก็ ในทางอ้อมมันก็คือเท่ากับว่าเราก็ได้พัฒนาความสร้างความยั่งยืนให้กับ ธุรกิจภาคธุรกิจด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าภาคธุรกิจกับชุมชน ยังไงก็แยกจากกันไม่ได้ก็ต้องอยู่ร่วมกันกลุ่มบริษัท ที เอ พี ของเรานะฮะก็ได้ให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษากับเยาวชนมาเป็นเวลาสิบปีแล้วอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ เราก็ยังคงให้การสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆในอนาคตโดย เฉพาะกลุ่ม เยาวชนที่มีการผลการเรียนการศึกษาที่ดีนะเพราะสุดท้ายแล้วก็คือการต่อยอดให้กับ คุณภาพของสังคมของเราในอนาคตครับ
กลุ่มบริษัท ที เอ พี นะคะ มุ่งดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ ภายใต้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Brew a Better World นะคะ ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า ยี่สิบ สิบห้า ปีแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของโครงการทุนน้ำใจ ที เอ พี นะคะของปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ เรามอบให้กับนักเรียนทุนทั้งหมด ห้าสิบสี่ ทุนนะคะ ในส่วนของอบต.ไทรใหญ่นะคะ เรามอบไป ยี่สิบห้า ทุน แล้วก็อบต.ลาดนิยมนะคะ ยี่สิบเก้า ทุนค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เรายังคงมุ่งมั่นสนับสนุนด้านการศึกษาและพัฒนาชุมชนนะคะ โดยที่เร็วๆนี้นะคะ เราจะมีโครงการใหม่นะคะ เรียกว่าเป็น Education Roadshow นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณบริษัท ที เอ พี นะคะที่ เล็งเห็นถึงความสำคัญของความฝันของเด็กในชุมชนนะคะ และช่วยสนับสนุนทางด้านการศึกษาเพื่อให้เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาส ทำตามความฝันค่ะ และหนูขอให้บริษัท ที เอ พี จัดโครงการดีๆแบบนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนทางการศึกษาต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ